อที่ออกาสตระหนาการงร์แต่ในวันลาสิบุทธรามเป็นองค์แสดงพระเทศนาเพื่อสรงศรัทธาของปอบพัวเ่ยป็เถาวุงเพชรพระพุทส้และก็รอบพัวของพานมหาวุธไทยแนี่นางเิตามุนเซนาผ่อนด้วยโดยไอโนรูกร้านใต่บ้านทำบุญสันตทานุทิศอุทิศ่วนสัปาผลทางดุงิตพิญญาณของเน่ปตู ที่สุพันณดาวเฮืองที่ันไหนดวงลับจัากไปขณะนี้โอกาสตรอไปเป็นเวลาฟังทำแล้ก็ไอเราเป็นนุ่งเางใ่ตาคิดตังใจนะโม Oh. ทึงรูเป้าฟังแล้วให้หังหอนยาสีฟ,ฟ้าเดือดพอนฟังไว้ก่อนก่อนผัดจีนี่เป็นขั้งควรแม่แพลงผู้เปลี่ยน,นเรียงเพียงคำว่าปูทธิดานันมีสิงสส่งที่สำคัญ สิมาเทียบเท่าเปรียบเสมือนพร้อมไปหากลูกเท่าบ้านเท่าบ่ปล่อยวางอันความหาบ่เคยจังเจียรทาเดินทางเข้ไปเข็มคว้างมาพันเปอร์เซ็นต์เต็มพ่อแม่ตายต่างได้หรือว่า chết bên quay khai nào thấy đón săn luôn chết em bé ja, đi ăn sáng sắp ăn khi hôn đeo bụng dạ luôn đi bỏ phun quanh chết quay bên nào sống thiên tai quá mát quanh tai ยามันสิ้นยอมไหวฟ้าวนนาทุกเศร้าคำสา ู่ต่อให้ถึงหมายเฮาตายก็ต้องมีความหวังบ่หลายก็คือน่อยเงินกี่ลุยเรียนหอยสตางแดงยังคงแม่หายูเมียนไว้ให้เป็นทินเจ้าได้ำเียนแม่นว่า กับแม่ด่หาทุกอย่างเงี่ยอันพากันพาเพียนอดสู่เพื่ออนาคตพ่อลูกเขากำลังก้ามหัวมูอบืนหันหาวบพพ่อเขาเลยมีสื่อเสียงสะดังอยูอเขาลือกองกระเดื่องแดง สูกแค่ก้อนแ่วนดวงในอุลาได้ดังั้งปัญหา สั่งเดชจังไปพ้อมผู้ดื้อไปถือขางผู้บอดอีลูกเขียนจบในเทืนอนี้มีนาทีการงานนั้นแสนนานบ่เคยเห็นทรงข้าเข้ามาทางบ้าน ลูกคำเอ้ยยัำเจ้ามีลานสำลันใจมาช้ำเจ้าใส่ใจยิ่งหลายไปหาหล่อเที่ยวเล่นกินแก้มกอดผู้หญิงบางเถื่อยัำกันคืนก็ออกสิ่งสังคมอยู่ในเมืองหลวงบโบวงเลยเข้าทุกพอแมยยำลือดตายแล้ว điều ăn đi bụt tạ kiao mì sào sâu xương luôn luôn khăm luôn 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 tặng luôn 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 กินตอนนั้นแม่นี่ยังบ่สิน้นได้สืบข้าวข้าวหาวังขันิ้น้ำบุตตาสืบข้าวหาอยากเห็นเจ้าตอนนั้นแม่ตัดสินใจเขา้ามาตั้งหลวงบนเขาซาลูกข้ามืออยาอยกเห็นหอยบุบนาบุตตาแก้วก่อนสิตาย แม่เดินสูดกอบคายอทิ้งกายหม้อมาเืนเขาขอนางเสาเมียงพากสัวข้าวในเดือทานตอนนั้นเมียเปิ่นขานไขาตาถามรึ้ ตอนนั้นแม่ยักเขาไกล้กลเจ้าหูบอสุนสายเขานั้นเป็นบุตรตาแม่เองผู้อ้อยยงนางเราเสียงเสียงหายว่าสุนสายบ่มีแม่เขาเป็นลูกกัมพาพุ่งพันเสียบบ่มี ขันเขาเบาจังสีคือสีแมนเมียเขาตอนนั้นแม่เบาเสียงเบาเบาว่าลูก สับไพเอื้นมาใส่สุมสา thân to thân tiếng vậy chế ba thế mẹ đi tuấn thân đầy chế chú nay quá trái mẹ mi gì dù mình đầy cả xâm tài ลูกแม่เอ๋ยขึ้นไปสาจากหน่อยเพียเจ้าสีหายเขาสินายเ่าจนให้ลูกยังเป็นคนแม่ด่ตายก็ตามทอนลูกเล่าขานใครตอนคำเดียวเอาตอบแม่บอกว่าเท่าแก่แล้วบัดนี้นายาสิมา ลูกข้างเมืยแม่นี่เลียวขึ้นบนฟ้าน้ำตาลังิหล งเสียดายเด้อเสียแห่งมันดาส่างแปลงหนทางให้ลูกตายกันโอ้ยบาด่าเลี้ยงใหญ่แล้วคุณเขาหากบ่มี ม่จากเจ้าในเสื้อนี้สุดที่แสนอาวอย่างสัเสจรบอนสินอนบ่มีจอยแม่สุกานตาอยคอยา ันเอาทําความดีหาดสิมีคนยองทําบอดีผีปองสิลงของคุมใหญ่บหน้าลูกเปิดป้องไว้ย้อมือไว้กรบอฟังย้อนว่าคุณกองแม่นี่ตั้งเติบใหญ่ทผู้เขาลูกข้งมือ บุญของบีดาเฮาหมู่ทอแผ่นดินกับภูมิฟ้าก่อนสิมีใบหน้าคุ้มปัญญายิ่งใหญ่กำเนิดเกิดพ่อแม่ให้เฮาจึงได้ันใสูง ได้สมความบาดมุ่งสมดังปรารถนาย้อนเหือแห้งของบิดาย้อนเหือแห้งของมารดาเพิ่นเลี้ยงมาแต่ยังน้อยนำเพื่อไหลไข่ย,ย่อยคอยปกปอซ้ลู ำจื a อไไปนาให้หังอีกันหนึงขอวิงวนลูกเต้าย้ำพ่อแม่บอทันตายพ่ว่าหญิงหรือสายให้หังนตอนนี้พวกเขายังเป็นนีบุญคุณนั้นยิงใหญ่ต้องโทแสองแกไทย ເລຍອົດແ미ອັນລານາສັດທ คือสายสู่สัมพันเกี่ยวเกี่ยวชมใจพอแด่แผ่กว้างกุ่นเพื่อรักเสมอแม้นว่ารู้สิขี้หายเกิดลือคําสอนก็ตามแล้วเพิ่นก็ยังสงสารเมตตาสุขา ควรที่บูติราผู้กตัญญูต้องอานหัวอกของพ่อแม่นั้นใฝ่สิกรรมเจ้าครึ่งเทียมทุกที่านในหูหอมต่างกระบวนควที่บูติาคิดต่อพคุณเออกา กะตันอยู่ตั้งเพียนแฟนนาคอเอาเดือนบ่พอแม่นี่มีแท้แต่ผู้เดียวเท่านี้แล้วพอเพิ่นนี้จากแล้วเหลือแต่แม่เพียงแพงโสเพิ่นนี้เอาไปอีคุณกะเบิดสี้น มีผู้ใดเดโนสิมาพ่อเทีย่ยงใดคือสองเทพทานหาผู้แทนโทษไป้สิคือไทยพ่อแม่เอาอันพ่อหากแม่หากหรือพ่อเสียวแม่เสียวที่พากันเก่าเอาเสียวบุญพ่อปันไดแม่เออ เพิ่นว่าเสียไทยไก่สาวไทยไก่บ่เท่าเที่ยงคนไทยมีดาบ้านดาเพิ่นนั้นเป็นคนไทยไกยของเฮาบ่บวกฟองยมแม่เอ๋ยคปาการสามสิบสองโมเมนตของเล็กหน่อยสิลืจ่จอยกับบ่ดี ให้หูจักนาที่สนองตอบบุพการีหูกตาเวทีนาที่ตนยาบุพพองลูกชายหญิงนั่นจะต้องสนองทุนตอบแทนทานยาสิวาบ่สงสารบ่เป็นการบ่เอาเอือสิไลทิ่มม่วงหา แม่นว่าเจ้าหาล้วยลื่นฝ้าบูจาาสินทรบักดตามเดือบอกขิดเห็นคุณโนูพ่อแม่โตผู้เคยเรียงคนนั้นเขาสียันนาบา่เป็นคนกันแดงเป้าบอกอุจจากคุณโนูพ่อแม่บังเกิดเก่าคนสิว่านั้นเก่าควร บุวตีดาควรนจำขอคัิที่ทมาไว้เน่การเลี้ยงพ่อการเลี้ยงแม่เป็นหน้าที่ของลูกเต้าเสมอเท่าหอดเพ้นตายแม้นว่ดดีสวหายกัพ่อแม่ของตัว หูคุณแมวลูกจ้องขางลูกจ้องแอวจ้องหูคุณของพ่อแม่ไอคิดเห็นพเน่สมเพลียงยาคายจำไว้ยาสิลืมมาตาบิตูอุปทานังเอตามังการมุตตามังไพ่ผู้ทำเพียงเลียงมันลาคนจนสิปน ไป,ปุู้บำรุงเลี้ยงบิดาตนจนสีบปนยมแม่เอ,อ,อ๋ยเพิ่นว่าเป็นมุ่งคุณทำพระอ,องค์เก่าเอาศรัทธา,จาเจ้าให้เจ้าเอานั่นละนาศรัทธา ทีขอพุทธิราสนองต่อมีนาที่อยู่หาที่ควนตต่อพระคุณขอที่หนึ่งเลี้ยงพ่อแม่ทานเที่ยนทำอุปธรรมเพิ่นเ้อขอที่สองทำการงานในช่วยการขุนเกือ พนนั้นกายสะละแล้วงานนักนายเศาก่อให้สองพ่เมเจ้าหันเข้าสวดว่าขอที่สามอว่าทานอย่าสิลืนเกเลอย่าสิเปพังวงให้เสียงจุนตะคุณทานขอที่สีปะพือตุนตุงตั้งให้สมควรับหมอบมอะดกเนสีให้หัษาไว้ให้สอตง ขอที่หาเพิ่นไว้คงถึงจีมรณายุแม่เอ๋ยให้เจ้าทั้งบุญหาอุทิศตนถวายหอมขอสังคมแต่เพียงนี้สบายดีกูสุทานอายุวันนาสุขภาลาจงเกิดมีแก่ทร Oh none.